ริน หญิงสาววัยทำงาน มีอดีตที่เลวร้ายกับแม่แท้ๆของตนเอง วันหนึ่ง ร้านตัดเสื้อของแม่ได้ปิดตัวลง แม่จึงเอาหุ่นโชว์เสื้อ10ตัว มาฝากไว้ที่บ้านของริน พอตกกลางดึก หุ่นเหล่านี้ก็ลุกมาเดินได้เอง อีสูง หุ่นที่ตัวสูงที่สุด ยึดร่างของรินเอาไว้ หญิงสาวผู้โชคร้าย ใช้ชีวิตอย่างลำบาก ส่วนวิญญาณของรินถูกขังอยู่ในหุ่นอีสูงแทน รินในร่างของหุ่นที่ถูกส่งไปขาย ผีอีสูงในร่างของรินได้ครอบครองนนท์แฟนของรินและทุกสิ่งทุกอย่างไป นนท์ค่อยๆพลิกตัวตื่นขึ้นมาเบาๆแล้วเดินออกจากห้องนอน รินแฟนของเขายังคงนอนหลับอย่างเป็นสุข ตั้งแต่เมื่อ2 ปีก่อน เธอเกิดเสียสติ เอาหุ่นโชว์เสื้อมากองไว้เต็มห้องนอน หลังจากนั้น เธอก็เหมือนเปลี่ยนไปเป็นคนละคน ทั้งนิสัยใจคอ การพูดจา ข้อมูลที่รินคนเก่ารู้ แต่รินคนใหม่ไม่รู้อะไรเลย เขาเคยพาเธอไปหาจิตแพทย์ แต่หมอบอกว่าเธอไม่ได้ป่วย เขาไม่เข้าใจเลยว่ามันเกิดอะไรขึ้นในคืนวิปลาสนั้น คน หุ่น ผี แม่ครับ แม่ว่ารินเปลี่ยนไปไหมครับ นนท์แอบไปหาแม่ของริน นั่นไม่ใช่ลูกสาวแม่ลูกนนท์เขาไม่ใช่ลูกสาวแม่ เอ๊ะ แม่หมายความว่ายังไงอะครับ ไม่ใช่ลูกสาวแม่ แม่ก็ไม่รู้ แม่รู้แต่ว่า รินตัวจริงเกลียดแม่ เพราะว่าตอนม.3 แม่เคยไล่ตะเพิดให้รินออกจากบ้านไป ที่จริงแม่ก็ไม่ได้อยากทำแบบนั้นหรอกนะ แต่เพราะว่าพ่อเลี้ยงของริน คิดจะเอารินทำเมีย แม่เลยต้องปกป้องริน แม่ไม่เคยเล่าความจริงให้รินฟังจนถึงทุกวันนี้เลย ว่าทำไมแม่ถึงต้องทำแบบนั้นกับริน แต่ที่แน่ๆ รินที่นอนอยู่กับลูกนนในทุกๆคืนเนี่ย ตอนนี้เขาไม่ใช่ตัวจริง เขาไม่ใช่รินอย่างที่แม่เคยรู้จัก แม่รู้สึกได้แบบนั้นจริงๆลูกนนท์ นนท์กลับมาบ้านด้วยความสงสัยและสับสนเต็มอก เขาจะทำยังไงดี วันหนึ่งนนท์ได้เจอกับพนักงานใหม่ที่บริษัท เธอชื่อว่าพิน พินเป็นคนสวยที่ใครๆก็หมายปอง ร่างสูงโปร่งราวกับนางแบบ ใบหน้าเธอเป็นรูปไข่ น่ารัก พวงแก้มสีชมพู ดูรวมๆแล้วพินเหมือนกับตุ๊กตาไม่มีผิดและเธอดูจะสนใจเขาเป็นพิเศษ พวกเขาเริ่มจากการคุยงานกลายมาเป็นคุยเรื่องส่วนตัวกัน ชวนกันไปกินข้าว ชวนกันไปเที่ยวในวันหยุด เขารู้สึกว่าพินให้ความคุ้นเคยอย่างน่าประหลาด อาจเพราะเธอเป็นคนที่จิตใจดีงาม ทำให้คนที่อยู่ใกล้ต่างก็รู้สึกมีความสุข ผ่านไปหลายเดือน พวกเขาก็ตกลงคบกันอย่างลับๆนนท์คุณไปไหนมาคะทำไมถึงเพิ่งจะกลับมาบ้าน รินหรืออีผีสูงในร่างรินยืนเท้าสะเอวอยู่ที่ประตูบ้าน ขอโทษทีนะรินวันนี้ผมพาลูกค้าญี่ปุ่นไปเที่ยวทั้งวันเลยผมเหนื่อยมากเลยเนี่ยอย่าโกหกนะฉันโทรไปเช็คแล้ววันนี้คุณลางานทั้งวันเลย คุณไปคลุกอยู่กับอีคนที่ชื่อพินมาใช่ไหมบอกฉันมาเดี๋ยวนี้นะ นนท์ยืนอึ้งเขาไม่ชอบเผชิญหน้าแบบนี้เลย เราแยกกันอยู่สักพักเถอะนะริน คุณรู้ไหมตั้งแต่เมื่อ2 ปีก่อนคุณก็ไม่เหมือนเดิมนะ เหมือนคุณเนี่ยถูกผีสิงยังไงอย่างนั้นเลยผมไม่เข้าใจว่าคุณเป็นอะไร เขารีบพุ่งเข้าห้องนอนเล็กแล้วก็ล็อกประตู ปล่อยให้ลินตัวปลอมอาละวาดอยู่หน้าห้องนนท์รีบเก็บข้าวของใส่กระเป๋าเสื้อผ้าใบเล็กพินยอมให้เขาไปที่ห้องแล้ว นนท์ดีใจมากเพราะตั้งแต่คบกันมา นนท์ยังไม่เคยไปที่ห้องพินเลยสักครั้ง เขาอยากกอดพินใจจะขาด ระหว่างย่องออกมาเงียบๆในความมืดจู่ๆไฟก็เปิดขึ้น รินตัวปลอมยืนถือมีดอยู่แล้วพุ่งเข้ามาแทงเขาแต่เขาหลบได้รินคุณเป็นบ้าอะไรเนี่ย นนท์คุณรู้ความจริงแล้วใช่ไหมว่าฉันไม่ใช่ริน ฉันคือวิญญาณที่เคยสิงอยู่ในหุ่นเสื้อโชว์ตัวนั้น ฉันไม่ยอมให้คุณไปไหนหรอกนะ คุณเป็นของฉันคนเดียวเท่านั้น ต่อให้ต้องฆ่าคุณฉันก็จะทำ เขาพยายามแย่งมีดจากเธอแต่เธอกลับมีเรี่ยวแรงมหาศาล จนผู้ชายอย่างเขายังสู้ไม่ไหว รินเป็นบ้าไปแล้วเขาคิดอยู่ในใจ เขาฉวยโอกาสถีบเธอเต็มแรงจนเธอเซไปหัวกระแทกผนังเขาเปิดประตูวิ่งหนี พินที่นัดกันไว้ก็ขับรถมารับที่หน้าบ้านพอดี รถเคลื่อนหนีไปขณะที่รินตัวปลอมวิ่งตามรถอย่างไม่ลดละ จนหมดแรงไปเองรถวิ่งออกไปประมาณ100 กว่ากิโลเมตรจนมาถึงห้องพักของพิน พินผมรักคุณมากเลยผมจะเลิกกับรินนะ ฉันดีใจที่ได้ยินอย่างนั้นนะคะ คุณช่วยยกหุ่นตัวนี้ ลงจากรถฉันหน่อยได้ไหมคะ นนท์แปลกใจตั้งแต่แรกที่เห็นหุ่นโชว์เสื้อผู้ชายแยกเป็นชิ้นๆกองอยู่เบาะหลัง เมื่อเข้าไปในห้องพินก็ตั้งหน้าตั้งตาประกอบหุ่นตัวนี้จนเป็นรูปเป็นร่างแล้วให้ยืนขึ้นมันเป็นหุ่นผู้ชายที่หน้าตาหล่อเหลามีกล้ามท้องสวยงามแข็งแรง พินคุณจะเปิดร้านขายเสื้อแฟชั่นผู้ชายเหรอ คุณเอาหุ่นตัวนี้มาทำไมอ่ะ เดี๋ยวคุณก็จะรู้เองค่ะนนท์ พินพานนท์เข้าไปในห้องนอน เขาหัวใจเต้นตึกตักตึกตักเพราะรู้ว่าเธอต้องการอะไร เธอให้เขานอนลงบนเตียงเปิดแอร์เย็นฉ่ำ มัดแขนมัดขาเข้าไว้ผูกติดไว้กับขาเตียงอย่างแน่นหนา เขารู้สึกพลุ่งพล่านเมื่อจินตนาการถึงบทเพลงรักอันน่าจะร้อนแรง พลันใบหน้ายิ้มยิ้มละไมของเธอก็เปลี่ยนเป็นเคร่งขรึม เธอออกจากห้องแล้วอุ้มหุ่นโชว์เสื้อผ้าผู้ชายเข้ามาอย่างทุลักทุเล เขางุนงงว่าเธอจะทำอะไร คุณจำได้ไหมคะ ว่าเมื่อ2 ปีก่อน รินแฟนคุณนอนอยู่บนเตียงพร้อมหุ่นโชว์เสื้อเต็มห้อง แล้วหลังจากนั้นเธอก็เปลี่ยนไปราวเป็นคนละคนเลย คุณรู้ไหมว่ามันเกิดอะไรขึ้น พินคุณรู้อย่างนั้นเหรอ ฉันจะเล่าให้ฟังนะคะ รินโดนผีหุ่นโชว์เสื้อบีบคอจนตายค่ะ แล้วก็เอาวิญญาณยัดใส่ไปในหุ่นตัวที่สูงที่สุดนะคะ ฉันเรียกมันว่าอีสูง อีสูงเป็นวิญญาณของหุ่น ก็เข้าไปสิงร่างของรินแทน แล้วอยู่กินกับคุณมา2 ปีแล้วไงคะ ส่วนวิญญาณของริน ก็อยู่ในหุ่นเช่นเดียวกัน ผมเข้าใจแล้ว แล้วผมต้องทำยังไงถึงจะช่วยรินตัวจริงได้ล่ะรินตัวจริง <laughs> ฉันก็อยู่ตรงนี้แล้วไงคะนนท์ พินพูดจบก็ค่อยๆเอามือจับที่ใต้คางของตัวเอง พลันหนังหน้าก็ค่อยๆถูกถลกออกเผยให้เห็นใบหน้าหุ่นโชว์เสื้อสตรีที่เขาคุ้นตา มันคือหุ่นอีสูงเมื่อ2 ปีก่อน ฉันจะเล่าให้คุณฟังนะคะนนท์ เมื่อ2 ปีก่อน ฉันถูกแม่ส่งไปขายให้ศิลปิน แต่ศิลปินไม่แยกส่วนของฉันไปทำงานศิลปะ เพราะว่าเขารู้สึกได้ถึงการมีอยู่ของวิญญาณของฉัน ผ่านไปหลายเดือนฉันเริ่มควบคุมร่างกายหุ่นให้ขยับเขยื้อนได้เอง ฉันเลยหนีออกมานี่ไงคะ ระหว่างนี้ฉันก็ไปเจอกับรถยนต์ที่ประสบอุบัติเหตุกลางดึก มีผู้หญิงตายคารถคนหนึ่งเป็นคนสวยมากราวกับตุ๊กตาเลยค่ะ ฉันเลยใช้มีดกรีดหนังหน้ามัน แล้วเอามาสวมทับใบหน้าหุ่นของฉัน แล้วใช้พลังวิญญาณ ทำให้มันกลายสภาพเป็นใบหน้าที่มีชีวิต ฉันไปหาคุณที่บริษัท แล้วเราก็ได้รักกันอีกครั้งเหมือนฟ้าลิขิตเลยนะคะนนท์ ดีจังเลย นนท์รู้สึกกลัวถึงขั้วหัวใจเมื่ออยู่ต่อหน้ารินที่เป็นหุ่น เขาอยากหนีไปให้ไกลที่สุดทั้งจากรินและผีอีสูง มันบ้าไปกันหมดแล้ว คุณรีบแก้มัดผมเถอะแล้วเรากลับไปหาอีสูงกัน เราจะได้เอาวิญญาณคุณกลับสู่ร่างเดิมไง ไม่หรอกค่ะ ฉันเริ่มรู้สึกว่า ร่างหุ่นนี้มันก็ดีเหมือนกัน ไม่เจ็บ ไม่ป่วย ไม่ตายด้วยค่ะ เราจะได้รักกันอย่างนี้เป็นอมตะไงคะนนท์ แต่นั่นหมายถึง คุณจะต้องกลายเป็นหุ่นโชว์เสื้อเหมือนฉันด้วยนะคะ พินหรือรินตัวจริงเดินเข้ามาพร้อมมีดแหลมคมอย่าอย่านะรินคุณจะทำอะไรผมนะอย่านะ ชายหนุ่มพยายามดิ้นรนแต่เชือกที่มัดเขาไว้กับเตียงก็ไม่หลุดเลยแม้แต่น้อย ไม่ต้องตกใจนะคะนนท์ ฉันแค่จะปาดคอคุณให้ตาย กรีดหนังหน้าหล่อๆของคุณเอาไปสวมให้กับหุ่น แล้ววิญญาณของคุณเอาไปใส่ไว้ในหุ่น แค่นี้ คุณก็จะเป็นหุ่นที่หน้าตาหล่อแล้วก็จะเป็นคนที่ไม่มีวันตายค่ะคุณจะเป็นคนเหมือนเดิมค่ะ แล้วเราจะรักกันแบบไม่มีวันตาย <laughs> ไม่ไม่ไม่ มีดเฉือนลงไปอย่างไม่ปราณีนนกรีดร้องสุดเสียงราวกับตกนรกทั้งเป็น ผีอีสูงในร่างของรินขับรถตามมาจนถึงห้องพักพิน หลังจากสืบหาหลายชั่วโมง มันเปิดประตูเข้าไปเต็มแรงแล้วก็พบกับหุ่นเสื้อสองตัว ผู้หญิงกับผู้ชาย หุ่นโชว์เสื้อผู้หญิงคือหุ่นอีสูงร่างเก่าของมัน ส่วนหุ่นโชว์เสื้อผู้ชาย มีหนังหน้าโชกเลือดสดๆของนนท์ห่อหุ้มเอาไว้อยู่ นนท์คะเราช่วยกันจับตัวมันไว้หน่อยนะคะฉันอยากได้หนังหน้าของฉันคืน ได้เลยจ้ะที่รัก ผีอีสูงรีบหันหลังวิ่งหนีแต่ถูกหุ่นนนคว้าตัวไว้ หุ่นรินเดินข้อต่อรั่นเอียดอาร์ตเอียดอาร์ตไปปิดประตูดังปั้ง ตามด้วยเสียงร้องทรมานราวกับสัตว์อเวจีถูกเชือด ภายในห้องพักนั้นไม่เหลือชีวิตใดๆ มีเพียงศพของรินนอนหมดลมหายใจอ้าปากอย่างเจ็บปวด ปราศจากหนังหน้าเห็นเนื้อแดงเปล่าๆร่างกายเต็มไปด้วยรอยแทงนับไม่ถ้วนจากเพลิงแค้นของริน ในห้องนอนมีศพของนนถูกมัดอยู่บนเตียง มีรอยปาดคอและไม่มีหนังหน้าเช่นกัน ห่างออกไปหลายกิโลเมตร หุ่นโชว์เสื้อสองตัวหญิงชาย กำลังเดินคู่กันอยู่ริมถนนเปลี่ยว ต่างก็มีเลือดโชกจากหนังหน้า ริน หนังหน้าผมยังไม่ค่อยเข้าที่เลยครับ ฉันก็เหมือนกันค่ะที่รักรออีกหน่อยนะคะ เดี๋ยวหนังหน้าก็จะสวมเข้ากับหุ่นจนดูดีเหมือนตอนมีชีวิตเลยค่ะ แล้วหุ่นสองตัวก็หันมาจูบปากกัน ซึ่งเหมือนเอาหนังหลวมๆชนปากกันมากกว่า แล้วคู่รักที่ไม่มีวันตาย ก็พากันเดินหายเข้าไปในความมืด ที่ไม่มีใครพบเห็นเพื่อจะได้ครองรักกันชั่วนิรันดร์ ชบาแก้วขอขอบคุณเจ้าของเรื่อง และแอดมินออนจากกลุ่มเรื่องเล่าจากป่าช้าความเชื่อและตำนานลี้ลับ